เป็น Reno 13F ตัวใหม่ของทางค่าย Oppo เลยนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็ราคานะฮะถ้าเป็นแรม 12 256 นะครับ เริ่มต้นที่ 12,999 บาทนะครับผมนะครับขนาดหน้าจอที่ 6.67 นะฮะจอเป็นจอ AMOLED นะฮะrefresh rate เนี่ย 120 Hz เลยนะครับสำหรับเจ้า Oppo นะครับตัวนี้มาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัวเลยความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล 8 ล้าน 2 ล้านนะครับ 8 ล้านเลนส์วาย2 ล้านตัว depth sensor นะครับส่วนกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับผมนะฮะ CPU ที่เลือกใช้เป็นชิปตัว Snapdragon นะฮะ 6 Gen 1 นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัว performance นิดหนึ่ง นี่นะฮะ สำหรับเจ้า Oppo Reno 13F นั่นเองนะใช้ชิป Snapdragon 6 Gen 1 นั่นเอง แบตเตอรี่ 5,800 มิลลิแอมป์ รองรับ fast charge 45 วัตต์นะครับ นะฮะสำหรับเจ้า Reno 13F นั่นเองนะครับ ส่วน refresh rate หน้าจอเนี่ย 120 Hz เพื่อนๆ นะครับ นะฮะเราปรับได้เห็นไหมฮะอัตโนมัติ 60 120 เห็นไหมครับ ในเรื่องของค่ามาตรฐานด้วยตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับผม นะครับ นะสำหรับเจ้า Oppo Reno 13F นะฮะเป็นรุ่นใหม่จากทางแบรนด์เลยทีเดียว นะครับ วันนี้ก็มาจัดอันดับให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับงบ 10,000 บาทว่าได้ตัวไหนบ้างนะครับ นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะฮะตัวนี้เรื่องสเปคดีไซน์สวยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Oppo Reno 13F นั่นเองนะครับ รุ่นที่ 2 นะครับเป็น Honor X94 นั่นเองนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะฮะหน้าจอเป็น AMOLED ความละเอียดอยู่ที่ 1.5K นั่นเองนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยมาด้วยกัน 1 2 ตัวนะเป็นหลักก็ที่ 108 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว 5 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับเจ้า Honor นะฮะถือว่าเป็นกระแสฮือฮาเลย แล้วก็ในเรื่องของการันตีเรื่องของสเปคความคงทนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถือว่า แข็งแกร่งทนทานแน่นอนนะครับผมนะใช้ชิป Snapdragon นะฮะ6 Gen 1 เหมือนกันนะแรม 12 256 นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเข้ามาดูในเรื่องของ Setting นิดนึง นะครับ เปิดให้เพื่อนดูเลยนะครับ รันอยู่ตัว Magic OS 8.0 นั่นเองนะครับ ใช้ชิป Snapdragon นั่นเองนะฮะแล้วก็สามารถพัดตัว RAM Turbo ได้อีก 12 นะครับ กันน้ำกันฝุ่น IP54M นั่นเองนะครับ ตัวนี้รองรับ fast charge อยู่ที่ 66 วัตต์ แบตเตอรี่ให้มาจุกๆเลยนะฮะ 6,600 มิลลิแอมเลย นะฮะ ถือว่าคุ้มค่านะฮะ ราคาที่ 1990 บาทนั่นเองนะครับผม นะครับสำหรับเจ้า Honor ตัวนี้นะฮะ ถือว่าดีไซน์สวยนั่นเองนะครับ มีหลากหลายสี มีสีม่วง สีเขียว สีดำนั่นเองนะครับ การันตีนะฮะ หน้าจอสีสันสดใสแน่นอนนะครับ จอความละเอียด 1.5K เนาะ ค่าความสว่างก็ถือว่าใช้ได้เพียงพอครับนะฮะ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์นั่นเองนะครับเนี่ยฮะ touch screen ไหลลื่นเลยนะฮะ ลำโพงคู่นะครับผมนะฮะยังสามารถปรับเสียงเนี่ย ได้ถึง 300 ระดับเลยทีเดียวนะฮะ ก็หึ่มแน่นอนเนาะก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว X9B นั่นเองนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็คือต่อยอดความสำเร็จนั่นเองนะครับ เป็น X94 นะครับผมนะฮะในราคาเพียงแค่ 1990 บาทนะครับผมก็แนะนำอีกตัวหนึ่งครับเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับผมงบ 10,000 บาท 10,000 บาทนะครับ รุ่นที่ 3 นะครับผมเป็นตัว vivo Y 200 Series นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ยังขายดีนะครับผมนะฮะ ออกแบบดีไซน์นะครับจอไม่โค้งนะครับตัวนี้ นะครับ นะฮะราคาที่ 12,999 บาทนะครับผมนะฮะใช้หน้าจอขนาดที่ 6.67 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus หน้าจอ AMOLED เช่นกันนะครับผม นะครับส่วนกล้องหลังเนี่ย มาด้วยกันถึง 2 ตัวเลยนะฮะ50 ล้านกับ 8 ล้านพิกเซล แล้วพร้อมไฟออโรรานั่นเองนะครับผมนะฮะส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดสูงเลย 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ชิปตัว Qualcomm Snapdragon นะฮะ 4 Gen 2 นั่นเองนะครับผมแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 80 วัตต์เลยฮะเพื่อนๆสำหรับเจ้า vivo Y 200 Series นั่นเองนะครับจะพาเพื่อนรับชมในเรื่องของไส้ในนั่นเองรันอยู่บนตัว Funtouch OS นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ Android 14 เลยนะครับ Refresh Rate 120 Hz เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า vivo นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์เพื่อนๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เนี่ย นะครับ การันตีแน่นอนนะครับผมนะฮะ งบ 10,000 บาทเนาะ นะครับมีหลายสีครับตัวนี้มีสี silver มีสีดำนะครับผมนะก็ให้เพื่อนเข้าไปเลือกเลยนะ ครับสำหรับเจ้า vivo Y 200 Series นั่นเองนะครับผม รุ่นที่ 4 นะครับผมนะฮะก็จะเป็น Samsung A35 5G นั่นเองราคาที่ 11,999 บาทนะครับ ตัวนี้มาพร้อมขนาดหน้าจอที่ 6.6 นะครับหน้าจอเป็น Super AMOLED นั่นเองนะครับผม Refresh Rate 120 Hz นะฮะเพื่อนๆส่วนกล้องหลังมาด้วยกันถึง3ตัวนะฮะ50 ล้าน 8 ล้าน 5 ล้านนะครับส่วนกล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล นะครับตัวนี้รันอยู่ตัว CPU Exynos 1380 นั่นเอง นะครับแรม 8 128 กิกเลยนะครับสำหรับเจ้า Samsung A35 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 25 วัตต์เลยนะฮะ ถือว่าขายดีตลอดกาลสำหรับ A Series ของทาง Samsung เองนะครับผมนะฮะแต่เรื่องของจอก็ดีเรื่องความเสถียรเรื่องกล้องนะครับตัวนี้ถือว่า ใช้ชิปตัว Exynos เนี่ยประหยัดพลังงานแล้วก็ตัวเครื่องไหลลื่นอย่างแน่นอนนะครับ นี่ฮะ A Series นั่นเองนะครับ ดีไซน์สวยนะครับเพื่อนมีหลายสีตัวนี้เนาะมีสีชมพูมีสี silver สีดำแล้วแต่เลือกเลยฮะสีฟ้าอะไรก็ว่าไปนะฮะ สีอาจจะไม่ได้แม่นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็พาเพื่อนมาแนะนำนะฮะงบ 10,000 บาทนะครับผมนะฮะ สำหรับรุ่นที่ 4 นะครับผม รุ่นที่ 5 เป็น Realme 13 Plus 5G นั่นเองนะครับตัวนี้มาพร้อมขนาดหน้าจอที่ 6.67 นิ้ว จอเป็น AMOLED หรือว่า จอ OLED นั่นเองนะครับผมนะฮะตัวนี้กล้องหลังเนี่ย มาด้วยกัน 2 ตัวนะครับนะความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านกับ 2 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับผม นะครับตัวนี้ดีไซน์ออกแบบกล้องกลมนั่นเองนะฮะตัวนี้มีด้วยกัน 2 สีมีทองกับดำนั่นเองนะครับส่วนกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลเลยนะฮะ CPU ที่เลือกใช้เป็น Dimensity 7300 นะครับเพื่อนๆ นะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 80 วัตต์ลำโพงคู่ด้วยนะฮะ และเรื่องของมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นด้วยสำหรับเจ้า Realme 13 Plus นั่นเองนะครับ refresh rate หน้าจอ 120 Hz นะครับเดี๋ยวให้พาเพื่อนรับชมคลิปก่อน นะครับ ตัวนี้เล่นเกมแน่นอนเหมาะกับเล่นเกมเลยนะครับผมนะสามารถปรับได้นะฮะตามที่เห็นเลยนะครับ auto 60 Hz 120 นะครับ ตัวนี้รันอยู่บนตัว CPU ตัว ของ Dimensity นั่นเองนะครับผมนะฮะรันอยู่บน Realme UI 5.0 นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ Android 14 นะครับผมนะฮะ แล้วมีในเรื่องของเทคโนโลยีตัวระบายความร้อนด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ Vapor Chamber อะไรต่างๆนะครับผมนะฮะ นี่ฮะเรื่องของการแสดงสีสันสวยสดแน่นอนนะครับสำหรับตัว Realme ตัวนี้ CPU ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ 7,300 5G นั่นเองนะครับผมนะฮะผลคะแนนต่างๆเนาะฮะนี่นะฮะ ก็มาฝากเพื่อนๆอีกหนึ่งโมเดลนะครับที่ในงบ 10,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า Realme 13 Plus 5G นะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ